รู้ไหมว่าเมื่อคุณถึงอายุ หกสิบ ร่างกายของคุณอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก่ชราแต่มันคือสภาพที่ถูกเรียกว่า ซาโคเพเนีย และมันกำลังขโมยความแข็งแรงของคุณไปอย่างเงียบๆลองจินตนาการถึงการตื่นขึ้นมาพร้อมกับการไม่สามารถลุกจากเตียงได้ โดยไม่ต้องมีใครช่วยหรือจำเป็นต้องมีความช่วยเหลือในการเดินข้ามบ้านของตัวเองคุณจะทำอย่างไรถ้าฉันบอกคุณว่ามีอาหารบางประเภทที่สามารถย้อนกลับกระบวนการนี้และช่วยให้คุณสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อกลับคืนมาได้แม้เมื่อคุณอายุเกิน แปดสิบ รอติดตามในขณะที่เราค้นพบอาหารที่น่าประหลาดใจและการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่จะช่วยป้องกันและแม้แต่ย้อนกลับวิชาชีพที่เงียบนี้ความเป็นอิสระของคุณอาจขึ้นอยู่กับมัน หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกดสมัครและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ คุณเคยได้ยินคำว่า ซาโคเพเนีย หรือเปล่า มันคือคำที่ไม่ค่อยได้ยินในชีวิตประจำวันแต่คำนี้คือกุญแจในการเข้าใจข้อจำกัดทางร่างกายหลายๆอย่างที่คืบคลานเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเราเติบโตขึ้นซาโคเพเนียหมายถึงการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงอย่างค่อยเป็นค่อยไปซึ่งเป็นสภาพที่ร้ายแรงและแอบแฝงตัว มันได้รับการยอมรับเป็นโรคโดยองค์การอนามัยโลกแล้ว และมันเริ่มต้นการโจมตีเงียบๆบนร่างกายของเราราวๆอายุ ห้าสิบ แม้ว่าคุณจะคิดว่าคุณสุขภาพดีซาโคเพเนียก็สามารถซึมซาบเข้าไปได้อย่างเงียบๆและขโมยความแข็งแรงและความกระปรี้กระเปร่าของคุณไปทีละน้อย สิ่งที่ทำให้ซาโคเพเนียเป็นปัญหาคือการซ่อนตัวของมันแตกต่างจากโรคอื่นๆที่มีอาการแจ้งเตือนอย่างเช่นอาการเจ็บปวดไข้หรือบวมซาโคเพเนียจะค่อยๆมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนมันไม่มาพร้อมกับสัญญาณเตือนที่ชัดเจนและผลกระทบของงอมันจะคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆโดยที่คุณไม่รู้ตัวมันเริ่มต้นจากการทำลายมวลกล้ามเนื้อของเราอย่างเงียบๆจนในที่สุดวันหนึ่งคุณจะพบว่าคุณต้องดิ้นรนกับการทำสิ่งที่เคยทำได้ โดยไม่คิดอะไรอาจจะเริ่มรู้สึกเสียการทรงตัวหรือการลุกจากเก้าอี้รู้สึกเหนื่อยมากกว่าที่ควรจะเป็นคุณอาจจะสังเกตเห็นขา อ่อนแรงลงทำให้เดินหรือขึ้นบันไดยากขึ้นและแล้ววันหนึ่งก็เกิดการล้มการก้าวพลาดเพียงเล็กน้อยและทันใดนั้นคุณก็พบว่ามีบางสิ่งผิดปกติร่างกายของคุณกำลังหักหลังคุณในทางที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่หมอส่วนใหญ่ไม่บอกคุณคือภาวะนี้ไม่ใช่ชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแก่ตัวแต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่เราทำในทุกๆวันนอใช่แล้วอาหารที่เรากินหรือไม่กินสามารถเล่นบทบาทสำคัญในการป้องกันหรือแม้แต่ย้อนกลับความเสียหายที่เกิดจากซาโคเพเนียการรู้ว่า เราสามารถปกป้องและฟื้นฟูกล้ามเนื้อของเราได้แม้ในวัยทองมันให้พลังอย่างไม่น่าเชื่อการวิจัยแสดงให้เห็นว่าอาหารบางประเภทที่อุดมไปด้วยสารอาหารสามารถช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแม้ในคนที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีแต่หลายๆคนกลับไม่รู้ว่าอาหารเหล่านี้อาจจะขาดหายไปจากชีวิตประจำวันของพวกเขา จินตนาการถึงการตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง และพบว่าไม่สามารถลุกจากเตียงได้นี่อาจจะดูเหมือนสถานการณ์ที่รุนแรงแต่สำหรับผู้สูงอายุหลายๆคนนี่คือความจริงใหม่ของพวกเขาและมันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีมันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมันค่อยๆขโมยความแข็งแรงสมดุลและความเป็นอิสระไปทีละน้อยสัญญาณที่แท้จริงมักจะมาในรูปของการล้มอาจจะเป็นแค่การลื่นล้มบนพื้นเปียกหรือสะดุดพรมเหตุการณ์เหล่านี้ดูเหมือน จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผลกระทบที่ตามมาอาจมีขอบเขตกว้างไกลพวกมันสร้างความกลัวความไม่ มั่นคงและการพึ่งพาผู้อื่นที่เพิ่มขึ้นภาระทางจิตใจไม่ต่างจากภาระทางร่างกายเลยและทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อซึ่งอาจทำให้ตกใจได้มาก หลังจากอายุ หกสิบ มวลกล้ามเนื้อสูงสุดที่สูญเสียไปอาจถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สิบ ปีแม้ว่าคุณจะทำทุกอย่างถูกต้องโดยการทานอาหารดีและออกกำลังกายแต่การสูญเสียนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นและนี่ไม่ใช่แค่สถิติมันคือความจริงที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายล้านคน แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือคุณไม่จำเป็นต้องยอมรับชะตากรรมนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณสามารถสู้กลับได้ถึงแม้ว่าร่างกายของคุณจะเปลี่ยนแปลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้นวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าซาโคเพเนียไม่ใช่ทางตันมันคือสิ่งที่คุณสามารถควบคุมและแม้แต่ย้อนกลับได้ความลับอยู่ที่อาหารใช่แล้วโดยการนำสารอาหารที่ถูกต้องเข้าไปในอาหารของคุณคุณสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อและฟื้นคืนความแข็งแรงได้ทุกวัยมันเป็นการเตือนว่า เราไม่ได้ไร้พลังต่อการแก่ชราเราสามารถเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูพลังชีวิตของเราได้เรามีอำนาจไอ นอกการเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราก่อนที่ความเสียหายจะกลับกลายเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้เราไม่ได้เป็นเหยื่อของเวลาแต่เราคือสถาปนิกของสุขภาพของเรา ถ้าฉันบอกคุณว่ากุญแจที่จะย้อนกลับการสูญเสียกล้ามเนื้ออาจจะนั่งอยู่ในห้องครัวของคุณตอนนี้มันอาจจะซ่อนอยู่ที่นั่นรอให้คุณค้นพบอาหารที่เป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารประจำวันของคุณอาจมีบทบาทสำคัญในการไม่เพียงแค่ชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อแต่ยังย้อนกลับผลกระทบจากซาโคเพเนียนักวิจัยรวมถึงนักวิจัยที่ Harvard Medical School พบสิ่งที่น่าตื่นเต้นสารประกอบชีวภาพบางอย่างในอาหารประจำวันสามารถกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อลดการอักเสบ และส่งเสริมการฟื้นตัวของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนี่ไม่ใช่แค่ความฝันแต่เป็นสิ่ง ที่ได้รับการยืนยันจากวิทยาศาสตร์ จินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงแค่แค่การปรับเปลี่ยนอาหารของคุณสามารถสร้างความแตกต่าง ในวิธีที่คุณรู้สึกเคลื่อนไหวและมีชีวิตอยู่อย่างไรมันอาจจะดูเหมือนดีเกินกว่าจะเป็นจริงแต่การวิจัยไม่เคยโกหกผลการศึกษาล่าสุดได้แสดงให้เห็นว่าอาหารบางประเภทไม่เพียงแค่ป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่ยังช่วยสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อใหม่ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แม้กับผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีการศึกษาหนึ่งเปิดเผยว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีมีการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่สำคัญภายในแค่ หก สัปดาห์โดยไอ ไม่ต้องใช้การรักษาด้วยยาแค่การเปลี่ยนแปลงอาหารคุณเชื่อไหม พลังในการฟื้นฟูความแข็งแรงอาจจะอยู่ในมือของคุณแล้ว มันซ่อนอยู่ในที่เห็นได้ชัด แต่ที่นี่มีสิ่งสำคัญ อาหารเหล่านี้ไม่ใช่ อาหารมหัศจรรย์ ที่จะได้ผลในทันทีพวกมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่มีความสมดุล และสม่ำเสมออาหารเหล่านี้ มีพลังแต่ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาครั้งเดียว ที่มีผลทันทีเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอาหารเหล่านี้ ควรจะใช้ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และแน่นอนว่าควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์มืออาชีพ นั่นคือสิ่งที่เวทมนต์แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อโภชนาการการเคลื่อนไหว และคำแนะนำทางการแพทย์มารวมกันในความสามัคคีตอนนี้เรามาดูอาหารที่ดีที่สุด ที่ควรอยู่ในอาหารของคุณเพื่อการ ต่อสู้กับซาโคพีเนีย และเริ่มการฟื้นฟูกล้ามเนื้อกัน อาหารสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อเหนืออายุ หกสิบ นี่คือ สิบสาม อาหาร ที่ไม่เพียงแต่อยู่ในเมนูของคุณได้ง่ายๆ แต่ยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและรักษาความเป็นอิสระ เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น มาดูรายละเอียดแต่ละชนิดกัน โยเกิร์ตกรีก ความลับสำหรับการรักษากล้ามเนื้อในตอนกลางคืน หากคุณยังไม่ได้ทำให้โยเกิร์ตกรีกเป็นส่วนหนึ่งของอาหารปกติองค์คุณตอนนี้อาจถึงเวลาแล้วโยเกิร์ตกรีกเป็นแหล่งพลังงานสำหรับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ โดยมีโปรตีนเข้มข้นถึง ยี่สิบ กรัมในส่วนที่ไม่ใหญ่มาก แต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์จริงๆเกิดขึ้นเมื่อคุณทานมันก่อนเข้านอนทำไม เพราะการแตกตัวของกล้ามเนื้อมักจะสูงที่สุด ในขณะที่คุณนอนหลับโยเกิร์ตกรีกจะให้กรดอะมิโนอย่างต่อเนื่องตลอดคืน ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณฟื้นฟูขณะหลับ มันเหมือนกับการให้กล้ามเนื้อทำงาน กลางคืน เพื่อช่วยให้พวกมันฟื้นตัวขณะคุณนอนแต่ไม่ใช่แค่โปรตีนและโยเกิร์ตกรีก ยังเต็มไปด้วยแคลเซียมวิตามินดีและฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อและอย่าลืมโปรไบโอติก แบคทีเรียที่ดีเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ช่วยดูดซึมสารอาหาร และลดการอักเสบมันเป็นการโจมตีสามด้านที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ให้ใช้โยเกิร์ตกรีก สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ โดยเฉพาะในช่วงเย็น เพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อของคุณมันเป็นนิสัยที่ง่าย และสามารถทำให้รู้สึกดีขึ้น ได้มาก ปลาไขมันสูง ความลับของโอเมก้าลบสามสำหรับพลังที่ฟื้นคืนแซลมอนปลามาการเรนซาดีนและทูน่า หากพวกมันยังไม่เป็นอาหารหลักในเมนูของคุณตอนนี้คือเวลาที่ควรเริ่มแล้วปลาไขมันสูงเหล่านี้ ไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสามที่ทำงานมหัศจรรย์สำหรับกล้ามเนื้อโอเมก้าลบสามโดยเฉพาะ อี พี เอ และ ดี เอช เอ มีพลังในการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ และปรับปรุงการตอบสนองของร่างกายต่อโปรตีนนั่นหมายความว่าโอเมก้าลบสามเหล่านี้ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ให้คงอยู่เมื่อคุณมีอายุเพิ่มความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อ การรับประทานปลาไขมันสูงเป็นประจำสามารถเปลี่ยนเกมได้ เนื่องจากมันกระตุ้นความไวของเซลล์กล้ามเนื้อที่ต่อโปรตีน ช่วยให้คุณรักษากล้ามเนื้อที่คุณสร้างขึ้นอย่างยากลำบากการทานปลาไขมันสูงสองครั้งต่อสัปดาห์อาจช่วยย้อนกลับการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในวัยชรานี่เป็นการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่สามารถมีผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งต่อสุขภาพของคุณ การศึกษาที่เปลี่ยนแปลงที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition เปิดเผยความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างปลาไขมันสูง และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้ที่บริโภคปลาไขมันสูงสัปดาห์ละสองครั้งมีการสูญเสียกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้บริโภคปลาเลยปลาเหล่านี้ที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสามไม่เพียงแต่ยอดเยี่ยมสำหรับการรักษากล้ามเนื้อ แต่ยังเป็นแหล่งวิตามินดีที่สำคัญ ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานที่ดีที่สุดของกระดูก และกล้ามเนื้ออมันนาทึ่งที่การเพิ่มสองมื้อของปลาไขมันสูงในอาหารประจำสัปดาห์สามารถมีผลกระทบที่ลึกซึ้งต่อสุขภาพโดยรวมของคุณฉัน เชื่อจริงๆว่าการใส่มันเข้าไปในมื้ออาหารของคุณไม่ใช่แค่การต่อสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อมันคือการบำรุงร่างกาย ของอคุณด้วยความรักและความใส่ใจ ไข่ทั้งฟอง อาหารสุดประหยัดที่สำคัญสำหรับการเติบโตของกล้ามเนื้อแล้ว ก็มีไข่ ทั้งฟองที่มักจะถูกมองข้ามแต่ไม่สามารถประเมินพลังของไข่ใบนี้ได้ต่ำเกินไปไข่หนึ่งฟองให้โปรตีนคุณภาพสูงประมาณ หก กรัมโปรตีนที่ร่างกายของคุณต้องการอย่างยิ่งในการฟื้นฟูและเสริมสร้างกล้ามเนื้อไข่แดง ซึ่งหลายคนมักจะหลีกเลี่ยงเต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญ เช่นโคลีน ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ และลิวซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่เริ่มกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนกล้ามเนื้อสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งขึ้นคือการวิจัยจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแสดงให้เห็นว่าการบริโภคไข่ทั้งฟองหลังการออกกำลังกายสามารถเพิ่มการตอบสนองของกล้ามเนื้อได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณจริงจังในการรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และความกระปรี้กระเปร่าของร่างกายไข่หนึ่งถึงสองฟองต่อวัน โดยเฉพาะในมื้อเช้าจะช่วยตั้งค่าให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ ยังมีพลังไม่ใช่แค่การเติมพลังให้ร่างกายของคุณ แต่มันคือการให้บล็อกสร้างที่จำเป็นในการทำให้มันเติบโต อย่าลืมอาหารที่เล็กๆแต่ทรงพลังอย่างถั่ว และเมล็ดพืชเหล่านี้อาหารขนาดเล็กเหล่านี้ สามารถช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อได้อย่างมหัศจรรย์ถั่วอัลมอนด์เมล็ดฟักทอง และเมล็ดเจียแต่ละตัวมีโปรตีนจากพืชไขมันที่ดีต่อสุขภาพ และวิตามินที่จำเป็นอัลมอนด์เพียงงอหนึ่งกำมือให้โปรตีน หก กรัม และแร่ธาตุต่างๆ อย่างแมกนีเซียมที่สำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อนอกจากนี้ งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าคนที่มีระดับวิตามินอีสูง จะสูญเสียกล้ามเนื้อน้อย ลงเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งเตือนเราให้รู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาแพง เพื่อบำรุงกล้ามเนื้อของเราการเพิ่มถั่วหรือเมล็ดเพียงแค่หนึ่งกำมือในกิจวัตรประจำวันจะทำให้ร่างกายของคุณได้รับสารอาหารที่จำเป็นเพื่อรักษาความแข็งแรงและความฟิต หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์หนึ่งด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน สุดท้ายเรามาพูดถึงฮีโร่ที่ไม่ได้รับการยกย่องของการบำรุงกล้ามเนื้อ ถั่วและพืชตระกูลถั่วแหล่งพลังงานทางโภชนาการเหล่านี้ ไม่เพียงแต่มีโปรตีน จากพืชมากมาย แต่ยังเต็มไปด้วยไฟเบอร์ และแร่ธาตุสำคัญอย่างเหล็ก โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งสารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อ และส่งเสริมการหดตัวของกล้ามเนื้ออย่างมีสุขภาพ แต่สิ่งที่ทำให้ถั่วเด่นชัด คือการมีแป้งที่ต้านทานสูงแป้งชนิดนี้ช่วยบำรุงแบคทีเรียในลำไส้ที่เป็นประโยชน์ลดการอักเสบ และสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเติบโตของกล้ามเนื้อการรวมถั่วลูกเดือยถั่วลูกไก่ และถั่วลันเตาลงในมื้ออาหารของคุณไม่เพียงแต่ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแต่ยังเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับกล้ามเนื้อของคุณได้เติบโต เมื่อคุณรวมอาหารเหล่านี้ไว้ในมื้ออาหารของคุณปลาไขมันสูงไข่ ทั้งฟองถั่วเมล็ดพืช และพืชตระกูลถั่ว คุณกำลังให้ร่างกายของคุณได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ซึ่งออกแบบมาเพื่อสนับสนุนกล้ามเนื้อ และความเป็นอยู่โดยรวมของคุณมันคือการยอมรับอาหารที่ไม่เพียงแค่บำรุงแต่ยังทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรง และมีพลังไปตลอดการเติบโตเมื่อคุณแก่ขึ้น สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดเกี่ยวกับอาหารเหล่านี้คือพวกมันไม่เพียงแค่ให้ประโยชน์ทันทีแต่ยังมีผลระยะยาว ซึ่งพิสูจน์ว่าการดูแลสุขภาพของคุณไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือมีค่าใช้จ่ายสูงมันคือการตัดสินใจเล็กๆที่ทำให้รากฐานสุขภาพแข็งแรงขึ้น มันมีความรู้สึกที่น่าทึ่งเมื่อรู้ว่าแค่การกินผักใบเขียวก็สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ผักโขมเคนและสวิสชาร์ดไม่เพียงแต่เป็นส่วนเสริมที่อร่อยในมื้ออาหารของคุณพวกมันยังเต็มไปด้วยไนเตรตซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์อย่างเชี่ยวชาญสารนี้ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและทำให้สารอาหารที่กล้ามเนื้อต้องการได้รับการส่งไปยังที่ที่จำเป็นที่สุดฉันไม่สามารถเน้นพอว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนโดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการรักษาหรือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อไม่ว่าจะอายุเท่าไรก็ตามนอกจากนี้ผักใบเขียวเฮ ล่านี้ยังเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นอย่างแมกนีเซียมโพแทสเซียมและแคลเซียมซึ่งสนับสนุนการหดตัวของกล้ามเนื้อและสุขภาพกระดูกโดยรวมพวกมันเป็นของขวัญจากธรรมชาติให้กับร่างกายของเราแต่มักจะถูกมองข้ามไปบ่อยครั้ง น้ำมันมะกอกน้ำมันสีทองที่ต่อสู้กับการอักเสบน้ำมันมะกอกไม่ใช่แค่ไขมันที่ดีต่อสุขภาพมันเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตที่ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีและความมีชีวิตชีวาในอาหารเมดิเตอร์เรเนียนน้ำมันมะกอกเต็มไปด้วยสารต้านการอักเสบที่ช่วยต่อสู้กับการอักเสบเรื้อรังที่ค่อยๆทำลายเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อตามเวลาเมื่อฉันนึกถึงคนที่มีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีในแถบเมดิเตอร์เรเนียนมันไม่ใช่แค่แสงแดด หรือการใช้ชีวิตที่ช้าลงพวกเขากินอาหารแบบนี้ทุกวันความสามารถของน้ำมันมะกอกในการลดการอักเสบเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มันสำคัญ นั่นสำหรับการรักษากล้ามเนื้อนอกจากนี้ยังช่วยควบคุมความไวของอินซูลินซึ่งหมายความว่าเซลล์กล้ามเนื้อสามารถดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นเพื่อความแข็งแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใส่น้ำมันมะกอกเพียงเล็กน้อยในสลัดหรือใช้เป็นพื้นฐานในการปรุงอาหารก็สามารถทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงงอได้ เบอร์รี่ สารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องกล้ามเนื้อขอให้ฉันได้เวลาร้องเพลงยกย่องเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่ผลไม้เล็กๆเหล่านี้เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานินและโพลีฟีนอลที่ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่ค่อยๆทำลายกล้ามเนื้อที่เราไม่รู้ตัวจริงๆแล้วมันน่าทึ่งที่สิ่งเล็กๆนี้สามารถเป็นพลังงานได้มากมายการบริโภคผลไม้หวานที่เต็มไปด้วยสารอาหารเหล่านี้บ่อยๆสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อและช่วยฟื้นตัวได้ดีขึ้นโดยเฉพาะหลังการออกกำลังกายที่หนักหน่วงลองจินตนาการ ดูว่าไม่เพียงแค่ได้เติมความหวานให้กับร่างกายแต่ยังทำให้กล้ามเนื้อได้รับการปกป้องจากความเครียดจากอนุมูลอิสระอีกด้วย การนำเบอร์รี่เข้าสู่เมนูอาหารของคุณเหมือนกับการให้เกราะป้องกันแก่กล้ามเนื้อของคุณคำหนึ่งคำ เนื้อไม่ติดมัน พลังโปรตีนสร้างกล้ามเนื้อมาพูดถึงพลังของเนื้อไม่ติดมันเช่นเนื้อไก่และไก่งวงกันเถอะพวกมันเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้รับการยกย่องเมื่อพูดถึงการสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อเนื้อไม่ติดมันหนึ่งร้อยกรัมให้โปรตีนคุณภาพสูงประมาณยี่สิบห้ากรัมซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของกล้ามเนื้อเมื่อคุณกำลังพยายามรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเมื่อแก่ขึ้น โปรตีนนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากฉันเชื่อว่า เราหลายคนประเมินค่าความสำคัญของอาหาร ที่มีโปรตีนสูงต่ำเกินไปและไม่รู้ว่าพวกมันช่วยรักษากล้ามเนื้ออย่างไรร่างกายขององค์เรากำลังแตกสลายและสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อใหม่อยู่ตลอดเวลาและเนื้อไม่ติดมันให้พลังงานที่จำเป็นในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อการรวมเนื้อไม่ติดมันในอาหารของคุณไม่ได้หมายความแค่เติมพลังมันคือการบำรุงกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและสามารถรับมือกับความท้าทายทางกายภาพในชีวิต โปรตีนเวย์ซูเปอร์ฟู้ดที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อโปรตีนเวย์เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการรักษามวลกล้ามเนื้อโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุฉันเคยเห็นผลลัพธ์จากการที่คนเริ่มทานโปรตีนเวย์และรู้สึกถึงความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้น มันถูกดูดซึมอย่างรวดเร็วโดยร่างกายและส่งมอบกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟู และการเติบโตของกล้ามเนื้ออะโดยเฉพาะกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลูซีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อเมื่อฉันได้ยินเรื่องราวของงอผู้สูงอายุที่เริ่มใส่โปรตีนเวย์ในมื้ออาหารผลลัพธ์ที่ได้มันชัดเจนกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นพลังที่มากขึ้นและความสดชื่นที่กลับคืนมาหากคุณกำลังมองหาวิธีที่ตรงไปตรงมารวดเร็วในการรักษากล้ามเนื้อและให้ตัวเองแข็งแรงโปรตีนเวย์คือหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดที่คุณสามารถใช้ได้ ข้าวโอ๊ตอาหารที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพกล้ามเนื้อ ข้าวโอ๊ตเป็นหนึ่งในอาหารที่เรามักมองข้ามแต่ให้ฉันบอกคุณว่า มันไม่น้อยไปกว่าที่ยอดเยี่ยมเมื่อพูดถึงการสนับสนุนความแข็งแรงของงอกล้ามเนื้อข้าวโอ๊ตอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตต่อเชิงซ้อนและใยอาหารที่ละลายน้ำ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ป้องกันการแปรปรวนที่อาจทำให้กล้ามเนื้อสูญเสียไปแต่ไม่เพียงแค่นั้นข้าวโอ๊ตยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นเช่นแมกนีเซียมฟอสฟอรัสและเหล็กซึ่งทั้งหมดมีความสำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างเหมาะสมฉันชอบความหลากหลายของข้าวโอ๊ตไม่ว่าจะทานเป็นอาหารเช้าอุ่นๆหรือผสมลงใน สมูทตี้คุณกำลังมอบสารอาหารที่ร่างกายต้องการในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับตัวเองมันเป็นอาหารที่เรียบง่ายแต่มีพลังจริงๆช่วยให้พลังงานคงที่ทั้งวันสำหรับร่างกายและกล้ามเนื้อของคุณ เต้าหู้และเทมเป้โปรตีนจากพืชที่ทัดเทียมเนื้อสัตว์ สำหรับคนที่ชอบอาหารมังสวิรัติ หรือกำลังมองหาวิธีลดการบริโภคเนื้อสัตว์เต้าหู้และเทมเป้ถือเป็นสิ่งจำเป็นอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองเหล่านี้ประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการรักษากล้ามเนื้อ และเต็มไปด้วยสารอาหารต่างๆเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมและเหล็กสารอาหารที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อสิ่งที่ฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับเต้าหู้และเทมเป้คือความสามารถในการใช้มันในหลายๆวิธีผัดทอดหรือแม้แต่ขยี้เป็นไข่คนพวกมันสามารถเลียนแบบเนื้อสัตว์ได้ในขณะที่ยังคงให้ประโยชน์ในการสร้างกล้ามเนื้อ โปรตีนจากพืชเหล่านี้ทำให้สามารถรักษากล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาโปรตีนจากสัตว์ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงสำหรับผู้ที่ต้องการตามวิถีมังสวิรัติในขณะที่ยังคงได้รับประโยชน์จากสุขภาพกล้ามเนื้อ การนำอาหารเหล่านี้มาปรับใช้ในอาหารของคุณไม่ใช่แค่การป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อแต่มันเกี่ยวกับการมองอนาคตให้กับร่างกายของคุณทุกๆอาหารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องและเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีอาหารที่เต็มไปด้วยสารอาหารเหล่านี้ก็เป็นพันธมิตรที่มีพลังในการเดินทางของคุณเพื่อให้ยังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉงและมีสุขภาพดี ดังนั้นทำไมไม่ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณล่ะร่างกายและกล้ามเนื้อของคุณจะขอบคุณคุณ ว้าวอะไรจะเยี่ยมไปกว่าการเดินทางที่เราได้ค้นพบเกี่ยวกับอาหารที่ทอรงพลังเหล่านี้ที่สามารถช่วยให้เรารักษาและแม้แต่เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จากผักใบเขียวว่าสดใจนอถึงน้ำมันมะกอกที่ดีต่อหัวใจเราได้ค้นพบว่าอาหาร ที่เต็มไปด้วยสารอาหารเหล่านี้สามารถทำให้เกิดความแตกต่างจริงๆในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อปรับปรุงการฟื้นตัวและแม้แต่ป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อเมื่อเราแก่ตัวลง ตอนนี้ฉันอยากได้ยินจากคุณสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ที่คุณตื่นเต้นที่จะนำไปใช้ในชีวิตของคุณคืออะไรไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผักใบเขียวเข้มลงในมื้ออาหารของคุณการหยิบเบอร์รี่ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหรือการเพิ่มโปรตีนจากพืชอย่างเต้าหู้ในอาหารของคุณฉันอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และพบว่ามันเป็นประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่าแบบนี้ขอบคุณที่รับชม